ทำไมมันไม่ชนะเลยอ่ะ อ่ะแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตกบ่อผิดหรือเปล่า
กีบเกิดข้างหน้ากู นี่มัน
กูว่าพวกเราสามคนไม่ได้เป็น
ตู อันนี้อีดอกไปไหนมาดิ
มึงอยู่ไหนกันอะกูเห็นพวกมึงละ
ไปไหนอะมึง
ไม่ให้ขึ้น ดมตูดกูไปก่อน
เอาสิ กูตีไข่มึงอะ เอาสิ
อุ้ย
ไม่มึงก็กู
กู ทำไมตัวกู
อีตานเป็นซอมบี้เหรออีดอก
เป็นสองโลก
กี่ stream ให้ดูหน่อยเหรอ
โอ๊ยกูตก กูตกอีสัตว์กูตก
กูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วไอ้ตันเราไปด้วยกันมึงไล่ล่ามัน มึงจะหนีไปไหน
ปิดเฮ้ยทำไมมีผีสองตัว
กูนี่แหละเป็นผีกู
ผี
ฮัลโหลตัน
ได้เดี๋ยว อะไรฮะ
โอ้ยโคตรกระเด็นไกลเลยไอ้เหี้ย
ลบเกมโหลดใหม่ไม่ได้ด้วย
ลงเข้าได้ไหม อะไรนะ
ลบเกมโหลดใหม่ไม่ได้ด้วยลบเกมแล้วแม่งไม่ยอมให้ลบเว้ย ไวรัสแล้ว
ทำไมมันเป็นไวรัสเหรอ
น่ากลัวมันทำอะไรเครื่องเราปะเนี่ย
เฮียมันไวรัสแดกเราแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เรา มึงลบไม่ได้เหรอมึงชิปดีลีทไม่ออกเหรอมึงยังไอ้นี่หรือเปล่ามันยังเปิดคาวอยู่หรือเปล่าไป
ไม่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 
ปิดใน Task Manager
ปิดแล้ว
ใน Task Manager
จะรู้แล้ว
ปิดหมดแล้ว
พี่ดอกเล่นที่อะไรกันนะ
เสียงซอมบี้เสียงซอมบี้
หรือว่าเกมมันจะเป็นไวรัสนะมึง
เออมึงเรากำลังสนุกกับไวรัสอยู่เหรอ
เออ เดี๋ยวกู stream ให้ดูเลย ช็อต โอ้ย stream XSHOT ไม่ได้ ก็ stream screen ไปเลยละกัน
ส่องทำไม ยิง
มาแล้ว หลบกวดจองท่อ ชายหลบไปเลยเข้าก่อน
ว่ากูไม่ได้เป็นรอบที่แล้วกูเป็นละ
อุ้ยอีดอกนี่เป็นอีดอกนี่เป็น ช่วยด้วยช่วยด้วยพวกมึงเข้ามาในท่อเดี๋ยวนี้เข้ามาเข้ามาอุ้ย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 มันพุ่งมาตีสัตว์มึงตัวต่อไป <laughs> มึงตัวต่อไป
ไหนอ่ะ
กูลอยกูลอยกูลอย
ฉันเป็นฟาโรห์
ได้แน่เลยนะกูเป็นมัมมี่เหรอ กูบินได้แล้วเนี่ย
กูหลงอ่ะ
มึงต้องเป็นลุมอีกข้างล่าง มึงไม่โดนหรอก
เจ็บจริงๆ
รอพลังมาก่อน
อ้าวไอ้เหี้ย
แต่เราเหลือตัวเดียวแล้วมึงฆ่ามันไม่ได้นะ กูดักทางนี้กูดักทางนี้
มึงยิงกูทำไมมึงยิงกูทำไมมึงยิงกูทำไม แม่งปืนอย่างโกงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปีกนางฟ้าเนี่ย
มึงตรงนู้นเดี๋ยวไปดักตรงนู้นเอง
โอ้มันเต้นได้ด้วยว่ะเต้นฮิวก่อนเต้น
ผมเป็นได้
เออเต้นเต้นมามีเต้นฮิว
โอ้ยโอ้ย
มึงมัมมี่เต้นฮิว
ดัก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 
อี Lorraine มึงดูกูดิ
โอ้ยใครจะไปสู้มันได้
อี Lorraine
เฮ้ย battle เต้นเต้น battle battle
นี่เมื่อกี้นิดเดียวเอง
มึงสู้กูเหรอนี่มึงมาสู้กู
กูนี่ไง
เออ battle battle
แบบเรื่องของมัมมี่
เออ
กูว่าตาต่อไปอ่ะ
อุ้ยทำไมกูเกิดคนเดียว
ไม่ เธอเราไปด้วยเธอ
มึงจะแอบตรงนี้สิ
เธอขอไปด้วย
มึงกระโดดลงไปไหนน่ะ
กูว่ามึงนั่นแหละเป็นกูไม่อยู่กับมึงหรอก
เธอฉันไม่ติดหรอกฉันขอไปกับเธอ
อุ้ยแหลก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  เฮ้ยกูเป็นน่ะ กี่มึงยังเปิดไมค์อยู่เหรอ
ติดแล้วว่าไม่น่าตามผู้ชายไปควายเว้ยหรอก
ว้าย ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
คนในห้อง
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เย้
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน
แกปืนมันตัดไป99เลยวะเนี่ย
อุ้ยทำไมปืนกูมันเปลี่ยนเองอะมึง
ไปโดนลูกจริงวะ
ทำไมปืนอะไรนะ
ไปโดนลูกจริงวะ
ไม่รู้ทำไมปืนกูเปลี่ยนเองเปลี่ยนเองสองรอบเลย เดี๋ยวจำได้ว่ามันมีคนอยู่ตรงนู้น หาตายแล้ว อุ๊ยมึงไม่น่าเชื่อว่ามีคนเข้ามาเล่น
มัมมี่โคตรขี้โกงไอ้เหี้ย
มา กูว่าคนเซิร์ฟต้อง enjoy กับการเล่นมอมมี่หาที่แอบก่อน
ว่าตอนนี้กูไม่ได้เป็นละ
มึงเราต้องมาแอบรวมกันในท่อเร็วทุกคนเข้ามารวมกัน
นี่ก็ผู้ชายคนนี้ไม่เป็น
อืม ถ้าอะไรมากูไม่รู้จักอ่ะ
ว่าอีนี่แหละเป็นแน่นอน เอาไอสัตว์เป็นด้วยกันดีกว่า <laughs> มึงด้วยแหละรายต่อไป
เออเธอช่วยด้วย
กูก่อนกูก่อน โอ๊ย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 มึงตรงนี้
ส่งสปายไม่ใช
ตรงนี้มัน่ที่โก
ตัวเองตกใจไงพวกมัน
โอ๊ย
โอ้โหว้าวไอ้เหี้ย
แล้วมันเหลือใครละทีเนี้ย
เฮ้ยอีนัทไงคนละวิ่ง
มันแอบอยู่ตรงไหนล่ะ เดินหาเลย
กูอยู่ข้างบนนั้นกูอยู่ข้างบนนั้น
ไม่น่าใช่
เรื่องจริง
โอ๊ยโอ๊ย แพง กูว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้แน่เลย
มันต้องอยู่ในโกดัง
เห็นมันวิ่งเข้าไปอยู่ ชัวร์แน่ๆเลย
ไม่ใช่กูอย่างนี้อะไรมึงเพอเจอละ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ในท่อหรือเปล่าวะ
อย่าหายใจดังไปมันจะได้ยิน
อ่ะกูเห็นมึงละ
ไหนไหนมันอยู่ไหนนี่เหรอ
กูไม่ต้องอยู่ในละ เจอกู
มันเข้าไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตก ต้องอยู่บนนี้แน่ๆที่สุดท้ายอ่ะ
ไหนวะ
หาตัวฉันไม่เจอ กูโดนด่าแน่เลยเสียงโคตรดังเลย
เสียงมึงดังจนแบบไมค์เบาไปเอง
กูแอบอยู่ตั้งนานดีดอกกี่
มึงต้องมาเกิดข้างอีดอกนี่ตลอดเลยเนี่ยแล้วมันจะวิ่งตามกูมาทำไมเนี่ย
มึงเร็วมาแอบท่อกันเร็ว
เอาไอ้สัตว์กูเพิ่งลงมาจากท่อเดี๋ยวขึ้นไปก่อน
กูอยู่กับคนหล่อดีกว่าสุดหล่อ
ใครอยู่ในท่ออ่ะ พี่อีคนใต้ท่อมันเป็นมึง
มีแฟนยัง <laughs> จีบผู้ชายจีบผู้ชาย หญิงนะ
ถอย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 พี่จะเดินถอยถอย เอ้าไม่มีคนอยู่ในท่อเหรอเมื่อกี้ใครอยู่ในท่ออ่ะมึง
ผีดอกกูกล้าหนีมันเนาะ
อีดอกกูนึกว่ามีคนอยู่ในท่อช่วยกูด้วยรอด้วยเดี๋ยวกูวิ่งไป
มึงมาทางนี้เร็ว
ไอ้อีนี่หนีไปไหนล่ะ
นี่ ใครอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นมาได้นะมึงถ้ามันขึ้นมาเราต้องยิงมันให้ร่วงนะมันตามกูมาแล้วมึงหลบหลบหลบ
มันตามมึงมาแล้วนั่นไงยิงมันเร็ว
ยิงมายิงตรงนี้สิไปยิงมาตรงนั้นทำไมล่ะยิงมันให้ร่วงลงไปมึง
ล่วงลงไปซะล่วงลงไปซะล่วงลงไปตายเฮียกระสุนหมด
ข้ามเลย เออตายแล้วมึง
โง่มาก
เห็นไหม มันแล้วไปแล้วมันไปอีกแล้วมึง
อีกี่ชวนเนี่ย
ไปแล้วมันไปแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมึงมาสิ ขึ้นมา
เฮ้ยมันจะพุ่งมาใส่เราถอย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 
ลงไป กูตก
อุ้ยขี้โกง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 อีนัทมึงที่กูวิ่งได้
กูไม่ได้ทิ้งกูตก
โอ้ยโดน
กูตกจริงๆกูมาช่วยมึงแล้วเอ้ยมึงออกไปมึงออกไป
โก
มึงออกไป
กูรู้แล้วกูไปแล้วอีดอก
มึงออกไป มึงอย่าทิ้งกูสิมึงอย่าทิ้ง
ทิ้ง ไปได้ได้มึงแล้วเอาอย่าวิ่งไปตรงนั้นดิเดี๋ยวโดน
เชี่ยสับกระสุนนานจังอะ
เออตายแล้วมึง ผู้ชายมาช่วยมันเกิดตรงนี้เลยมึง มาแอบบนนี้ดีกว่า
อีกตัวหนึ่งไปไหนวะไอ้เหี้ยซัมบี้เหี้ย
นี่อยู่นี่ กูมาแล้วมึง
อีลอเลนเหรอ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ผู้ชายที่ใช้ปืนโกงมึงมันลอยได้
มันมีปีกมันบินก็เครียด อีลอเลนมึงอย่ามาตลบหลังกูนะ
ไอ้เหี้ยนี่โกงนะอีดอก
ไอ้ผีโกงว่ะ เออ เป็น เป็นเทปถู
ถูก
นี่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวิ่งผ่านตาไป
นี่ ตอนมันยิงอ่ะมึงเอาตัวมึงไปบังตัวมันดิบังตัวผู้ชายอ่ะเอาตัวไปบังวิ่งบังมันวิ่งบังมัน ตอนมันยิงอ่ะบังมันเลย
ทำไม
บังตัวมันบังตัวมันแล้วมึงก็แย่งปืนมันมาให้มันตายอีด้านข้างหลัง
เอออุ้ยเอ้า อีลอเลนมึงเคี้ยมากมึงตลบหลังกูเหรอ
ผีเต็มเลยจอ อ่ะมึงจะมาหันหัวมาหากูเหรอ
กูมาดักกลับมาฆ่ามันมึงกูฆ่ามัน
ไหนตอนตันเร็ว
ไม่มีใครมาเอาหรอกหมดแล้ว ต้องรอด
มึงต้องเอาไอ้เหี้ยเทพทูนี้ให้ได้มึงโกงแม่งอย่างโกงไอ้สัตว์
19 มาก
ดูปืนมันดิ
โอ้จริง กิบไม่มีทางเข้ามาถึงกูแน่ๆโอ้ยสัตว์ยิงไม่โดนอะไรไปละ
ไอ้เทพทูไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ไงมันอยู่กับกู อุ้ยอุ้ยมันพุ่งมาหากูมันพุ่งมาหากูอุ้ย
มันไปแลกกันอยู่ตรงไหน
รอดรอดกูรอด
เออเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ขี้โกงถ่ายอีดอก
มนุษย์ชนะครั้งแรก
เป็นกูได้ที่สอง
ว่าเราเนี่ยมือแรกเป็น
เฮ้ยอันฆ่าฟาโรห์ไปตัวหนึง
เออมึงแล้วงงว่าคนเราไม่ถึงแปดทำไมมันเป็นผีสองคนวะ ปกติมันเป็นแค่ตัวเดียว บนนั้นแหละเดี๋ยวมึงดูจ๊อบ ปาระเบิดขึ้นไปเลยเอื้อ เอ้าระเบิดติดขึ้นไป
ใครเป็นอ่ะ
ผู้ชายมันเป็น
ไอ้เหี้ยเทพรู้ไอ้เทพรู้เป็น
เรียบร้อยเรียบร้อยหาหมด
อ่ะเหลืออีกชั้นเดียวละ
ใครเป็นอ่ะอีกคนนึงอ่ะอีกี่เหรออ๋อ มันอยู่ไหนของมันวะ
อีทันมันลงไปในท่อนี่มึง
เราลงไปไม่ได้เหรอ ก็ลงได้นี่
ไม่รู้กูจะทำอะไรแล้ว
อี Lorraine มันก็เดินสิอีเหี้ย
ดูไปทางนี้
อุ้ยนั้นไปหลังโกดังได้ด้วยเหรอ
ป้องป้องไปทาง
ดังไงกูไม่รู้กูจะทำอะไรแล้วตอนเนี้ย
ตัว
เฮ้ยโอ้อุตส่าห์รอ
เหลือกูคนเดียว
ว่าแล้วฉันมันหายเร็วเกินไป
อี Lorraine เราอยู่ด้วยกันเราไม่เป็นหรอก
ฉัน มัน
ถ้ามันมาแล้วเราก็ยิงนะเข้าใจไหม
แอบในท่อ
อะไรกัน
นี่ไม่ใช่นี่หว่าอยู่ไหนเนี่ย
มา
อ๋ออยู่นี่แหละลายต่อไป
มาสิ
เอาสัก
อีตันเป็นมึง
จะเป็นคู่เลยนะ
เฮีย
แอปมาตรงนี้
ไปไม่ได้ นี่เหรอ
เออ
มึงหลอกให้กูมาอยู่ข้างหน้านี่นะอีสัตว์
อ่ะเดี๋ยวกูย้ายถ่ายลงไป
เออ
ทำไมเลือดมัมมี่กูมันน้อยจังวะ โอ๊ยโอ๊ยกูบินกูบิน กูบินลงมาตบ กูบินลงมาตบ
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ
ตายแล้วมึง มาตรงไหน
เงียบไปไหนอีก
เอ้ามันไปไหนแล้ววะ เอ้ามึงมันหายไปไหนอะ
เข้าไปในโกดังแล้วเหรอ
มันว้าไปเร็วขนาดนั้นเลย
เออมันหนีแล้วหนีเสร็จ
โอ้ยตก
โอ้ยเฮียหมอยสีทองแม่งฆ่ารัวๆเลยว่ะ
ถ้าผู้ชายไม่ติดเราก็รอดมึงเพราะผู้ชายปกป้องเราได้
เออ
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ทำไมกูไม่เจอใครเลยวะ
อยู่ข้างนอกเว้ยตันตรงสะพาน
เนี่ยเหรอ
วิ่ง
เอ๊ะ
นะตามมาตามมาเร็ว
เออ ไอ้เฮียมึงก้มเดินดิอีสัตว์
ว่าติด
ไปแล้วเนี่ยอยู่บนละ
มึงชิปเดินเออ
เดี๋ยวมันเห็นความ
เอ้ยมึง control
แม่งวิ่งทุกที่เลย
เดี๋ยว
เราต้อง control เดินไว้ไม่งั้นมันจะเห็นเรา
กูพูดเลยนะเรายืนดูผู้ชายเล่น ก็รอดเดี๋ยวกูงงคนเดียว
โกเปิดใบด่าเย็ดแม่
ที่กูสามารถยืนดูเขาเล่นได้แบบงงๆแบบ
ปืนไม่ค่อยเฮี้ยเลยสัตว์
ไม่มันไม่ต้องยิงโดนคนไม่ต้องยิงโดนซอมบี้แหละมันยิงลงพื้นอ่ะ
มันยิงพื้นอะมึง
มันยิงลงพื้นแหละ
มันขึ้นหรือว่ามันลงข้างล่างวะ มันอยู่ข้างบนเหรอ
ขึ้นมั้ง
วิ่งไปหามันมึงมันอยู่ไหนวะ
แตก
เอามันหายไปไหนอะ
ผู้ชายไปไหนละเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
อ่า เฮ้ย
อุ้ยอีนี่มันแหลกไอ้สัส
อีนัทอีนัท
ในที่สุดพวกเรา
นิดเดียวเอง
เราเป็นผู้ไม่ติดเชื้อ
โอ้ยเรารอดในสงครามนี้
นี่คือฝันร้ายใช่ไหม
โอ้ยไอ้โปมึงตกแล้วมันไม่โดน
นัทอยู่ไหนนัทมานี่
แอบแอบในท่อ
นัทอีตัน
อยู่ในท่อมาอ๋อข้างล่างเหรอได้ได้
มาที่เดิมนัทอีตันมานี่
ว่าเราสามคนไม่เป็น
ไหนไหน
ไม่ทันแล้ว
ใครเป็นอ่ะ
งั้นไปแน่เลยมึง
นี่คือ
อ้าวเราเป็น
ไอ้เหี้ยเป็นคู่เลย
ตบใครก่อนตบกู จริงจริงเลยนะ ตบผู้ชายก่อนอย่าเพิ่งมาตบกู อย่าเพิ่งมาตบกู
มึงจะยิงกูทำไมล่ะ
เดี๋ยว เข้ามาเป็นอ่าซาตาน
ไปมึงลุมผู้ชาย
ฮิวก่อนนัทฮิวก่อนนัทฮิวก่อน
ลุมผู้ชาย ไหนเออเก็บฮิวตรงไหนอ่ะ
เป็นจัมบะ
เออมึงอีตันไปไหนมากลับมากลับมา
บะจัมบะ
ไหน
จัมบะจัมบะ
จำบะจำบะลองมันกันลองมันมากันมึง
กูมึง
ฉันกลับมาเร็วมาเต้นจัมบะ
จำบะจำบะ
บะจัมบะจัมบะ
จำบะ
เราอยู่
จัมบะจัมบะ
มึง
จำบะ เหี้ยน่าเกลียดเลย แต่เลือดเต็มละ
ไป เราพร้อมแล้ว
มันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นมึงเลือดกูต่ำไหมนะ
เราต้องไปด้วยเราไปด้วยกันมือมันอยู่ข้างบนอ้าว
อุ้ยอุ้ย แม่งโคตรโกงเหี้ย
โกงกับมึงอะ
เฮ้ยกูล็อกมันแล้วไปฆ่ามันดิ โอ้ยมึงดูมัน
กูซอมบี้เก่งไปไหนอะเอากูวิ่งเร็วเกินไป
รอบล็อกได้
อะไรวะทำไมมันไม่โดนวะมึง
ล็อกก่อน มันโปรมึงอย่าขึ้นดักคนละทางเลย
กูว่าแม่งโปร
หาย
อ้าวมันอยู่ข้างล่าง
มึงมาอยู่ข้างบนนี้มาอยู่ข้างบนนี้
เฮ้ยมันอยู่บนหัว
เหี้ยกูตก
ล็อกก่อนล็อก
ไม่ลงมาแล้วไม่ลงมาแล้วไม่ลงมาแล้ว
ล็อก
โอ้ยจะตายกูจะตายเออ
ขึ้นรอ
มึงขึ้นไปรอมันกูดักมันข้างล่างกูดักมันข้างล่าง
เต้นเต้น
รอ
เต้นเต้นเต้น
กู ตาย
มึงมันยิงกันกูมันยิงกันกูมึงเหี้ยเหี้ยเหี้ยแรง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 
กูล็อก
นัดอยู่ก่อนนัดอยู่ก่อน
ขึ้นไป ขึ้นไป
ไล่มันลงมา
ไม่ได้เลย
ไล่มันลงมาเร็ว
มันก็ขึ้นไปอ่ะขึ้นมามันต้องขึ้นมาด้วยกัน
กูจะกดลงไปเต้นเลือดกูเหลือ800อีเหี้ย
ล็อกมันแล้วล็อกมันแล้วขึ้นมา
มึงมาอุ้ยแม่งปืนเหี้ยอะไรของมันมา
ฆ่าซอมบี้ฆ่าซอมบี้ไม่เกิดใหม่
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เกิดกัน
เออไอ้เหี้ยตายไป
เออเออ
มาอีกตัว
เออมึงโดน
จัมบะจัมบะจัมบะ
เออ มีตัวบนนี้ว่าอีนัท
ไหน
เนี่ยบนเนี้ย
เอามันยิงกู มันยิงเปิดเผยตำแหน่งเหรอ
ไป
ว้ายชนะว่าพลังโอนิจัง ชนะ
เป็นผีจอมขมังเวท
มันมีผีแม่มดด้วยเหรอคนเลิศอ่ะ
ไอ้พวกที่เข้ามาเล่นแล้วมันก็ออกไป พวกเราอยู่ตรงไหนกัน
เร็วเร็วนัด
ที่ที่อันตรายที่สุดมันจะปลอดภัยที่สุด
นัดที่เดิมที่เดิม
ได้เลย
ตัน
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
ไปไหนมึงกันมา
ใช่หรอ โอ้
จะไปไหน
โลก
อ๋อ
โอ้โหพอไอ้เหี้ยได้เป็นซอมบี้คือจบง่ายมาก
คือเพราะว่ากูเป็นไอ้เหี้ยจบ10 วิสุดท้าย
นัดที่เดิมนัดที่เดิม
ไปไปขึ้นข้างบน
เหี้ย
เหี้ยตัน
เดี๋ยว ไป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 
อีเมียกิมึงเข้ายศกู ไม่ใช่เมียกิเมียตันนี่หว่า
มาเร็ว มึงเราต้องลุมมันให้ได้นะมันอยู่บนนี้
มึงแต่มันยืนนิ่งไปแล้วว่าผู้ชายคนนึงอ่ะ
มันอยู่บนนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
เออ
มันชอบอยู่ไหนของมันวะ
เอ้าไม่ได้อยู่บนนี้มึง
ไปไหนวะ
หาก่อน ได้แค่นี้เองเหรอ ไม่มีอ่ะมึงตรงเนี้ย
อยู่
นี่
มันไปแอบไหนของมันวะ
สะพานเปล่า มันสะพานเอา นี่ไงเสียงยิงปืน
เฮ้ยมันเอาปืนใหม่มาเล่น
เออไอ้เหี้ยปืนที่กูสู้ได้หน่อย
ทำไมไม่
ไอ้เหี้ยนี่เทพทูชัด
เฮ้ยอุ้ยฟิวชนกำแพง
Surprise has arrived.
โอ้ ย
Good luck.
อีนารุ่นเหรอ
อะไรกูวิ่งตามมึงอยู่เนี่ย
มามึงมันอยู่ในโกดังมันอยู่ไหนกันเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยกูอยู่ในโกดัง
อยู่นี่ไงเจอแล้วเจอละ
มันหายไปแล้ว
เมื่อกี้มันยิงมาจากไหนอ่ะ อ๋อนั่นไงอยู่ข้างหลังแดงๆน่ะ
ตายว่ะ
ใครเข้าไปข้างหลังนี้วะ
โต๊ะชึงชึงโต๊ะชึงชึง
อยู่ไหนอะ
กูเป็นโนราอยู่มึงลำโนรา
อุ้ยทำไมเราไม่โดนตลอดเลยวะ
<laughs>
ไปเร็วนิโคลโรบิน ฉันได้ยินเสียงปืน
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่บนหลังคา
นั่นไงเจอมาละ ลุมมันอยู่กูดักทางด้านหลัง
ไปไหนแล้ววะ
อุ้ยนี่
เออโดนฆ่าแล้วมึง
อุ้ยมันโก
เอาออกเกมเลยมันหัวร้อน
ได้เราต้องออกเยอะ
โอ้ยเหี้ย
มันออกเกมเลยมันหัวร้อน
แมงกระจอก
อ๋อเหรอ กระจอกอะ
นี่ค่าชื่อเสียงต้องเยอะแน่